ในกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการ meeting เพื่อที่ไขข้อสงสัยนะคะให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะซึ่งทุกท่านนะคะก็จะได้รับฟังคำแนะนำจากท่านวิทยากรนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญอาจารย์กนกลักษณ์ดูการค่ะ
กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่มาในวันนี้นะคะ นักผลิตสินค้าเนี่ยนะคะมีมุมไหนได้บ้างล่ะที่เราจะพัฒนาสินค้านะคะนะมันมี value หลายตัวแต่ตัวชี้วัด value ต่างหากล่ะคือตัวที่บอกว่าควรจะใช้ตัวไหนเนี่ยพัฒนานึกออกไหมคะพอเข้าใจไหมคะใช่ว่าทุกตัวมันมี value ของมันวัตถุดิบก็มี value เนาะดีไซน์ก็มี value แพ็กเกจก็มี value นะคะนะcutting การตัดเย็บฝีเข็มนะคะนะทุกอย่างก็มี value หมดนะถูกต้องไหมคะแต่เราควรจะใช้ value ตัวไหนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวชี้วัดสำคัญคืออะไรคะลูกค้าเนี่ยนะคะนะรับกับ value ตัวไหนมากที่สุดมี feedback กับตัวไหนมากที่สุดจึงใช้ตัวนั้นเป็นตัวตั้ง
ก็ได้ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะก็อาจารย์ได้แบบแนะนำวิธีต่างๆตั้งแต่การแบบวิธีคิดเริ่มต้นว่าควรจะทำยังไงกำหนด target กำหนดแบบวิธีการขายราคาหรืออะไรยังไงขั้นตอนการทำอะค่ะก็ได้จุดประกายความคิดขึ้นมาค่ะแล้วก็ถ้าอยากจะต่อยอดไงก็เดี๋ยวจะต้องปรึกษาอาจารย์เพิ่มเติมต่อค่ะ
คือตัวเองอ่ะอาจจะยึดสไตล์ที่แบบว่าดูแปลกไปแต่ว่าคือเราก็ต้องมามองว่า สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันใช่หรือเปล่าตามที่เรากำลังทำอยู่ก็คืออาจารย์เขาสามารถตอบโจทย์ว่า เรากำลังทำอะไร แล้วมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ก็วันนี้เดี๋ยวกลับบ้านไปจะลองกลับไปคิดตามหัวข้อที่อาจารย์ไกด์มาคร่าวๆในวันนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วคือ บางคนอาจจะแค่รู้สึกว่าการสร้างแบรนด์เป็นการซื้อมาขายไปหรือการแค่ออกแบบดีไซน์คือเมื่อก่อนนะคะในมุมมองของหนูเองคิดว่าการสร้างแบรนด์อะก็คือการแค่ออกแบบดีไซน์ก็คือจบแล้วก็คือโยนภาระหน้าที่ให้กับผู้ผลิตไปแต่ว่าจริงๆแล้วอะการ management การจัดการหรือว่าการที่เป็นการบริหารธุรกิจที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยมันก็มีสิ่งสำคัญมากกับการสร้างแบรนด์
ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจะเป็นในคอนเซปต์ของการ meeting คนอยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้านะคะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะในแง่ของการสร้างแบรนด์เสื้อผ้ามีกลวิธีและมีวิธีการคิดค่อนข้างหลากหลายค่ะครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็เลยพยายามที่จะตีกรอบนะคะนะให้แต่ละท่านเนี่ยนะคะได้ไอเดียไปว่าหลักในการคิดนะคะสำหรับการสร้างแบรนด์เนี่ยนะคะนะควรจะต้องเป็นอย่างไรบ้างซึ่งเราพยายามเน้นที่จะเผยแพร่ให้คนที่อยากสร้างแบรนด์ทุกๆคนนะคะ ใช้แนวคิดของนักการตลาดเป็นตัวนำเพื่อเราต้องการผลด้านธุรกิจนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะไอ้สิ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนอกันก็คือว่าคิดอย่างไรเหรอในมุมของคนทำการตลาดคนทำธุรกิจนะคะเพื่อให้เกิดแบรนด์ของเสื้อผ้าเนี่ยนะคะอย่างยั่งยืนสามารถที่จะแข่งกับคู่แข่งนะคะรวมไปถึงว่าสามารถที่จะ มีผลการขยายตลาดเนี่ยนะคะนะต่อไปในอนาคตได้ และมักจะนะคะนะยังต้องตอบอยู่ดีว่าตกลงแล้วสินค้าที่มีจุดแข็งนะคะนะที่ตลาดต้องการเนี่ยนะคะคืออะไรบ้างนะคะนี่คือโดยรวมของกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะและหวังอย่างยิ่งนะคะว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์นะคะขอบคุณค่ะ